ก็จะมีเคสนะคะอ่าอย่างที่คุณโจบอกนะคะ ก็คือเป็นเคสลูกค้าเก่านะคะ ซึ่งท่านเนี่ยเป็นพระอยู่ที่อเมริกานะตอนแรกเนี่ยเขาเป็นไตระยะที่สี่ จี เอฟ อาร์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้เขาก็หายไปประมาณช่วงโควิดอะมาอีกทีก็คืออ่าค่า จี เอฟ อาร์ เขาเหลือ สิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ตกใจเขาบอกว่าให้ส่งของมาเลยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวแบบเขาจะโอนค่าเจลไปให้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็บอกว่าทางบริษัทเนี่ยเขา support ในเรื่องของการจัดส่งจากยูทาห์นะคะ ในเขต ห้าโซนของอเมริกานะคะ
อืม
แล้วค่าส่งเนี่ยก็คือมันจะถูกกว่าที่เราส่งของพวก อ่าเครือ ดี เอช แอล หรือว่าพวกชิปปิ้งอะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ คือถูกกว่าเยอะเลย เพราะนั้นก็คือบริษัทสามารถจัดส่งได้นะคะ ในโซนอเมริกา อ่า ในเคสนี้เนี่ยพระอาจารย์ก็คือบอกแค่ค่า จี เอฟ อาร์ มันนะคะ ซึ่งท่านเนี่ยก็คล้ำลงนะคะ ก็คือมีลักษณะเป็นบวมดำคล้ำนะคะ
อืม
เพราะว่าค่าไตมันของเสียคงคลั่งเยอะนะคะ
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาบวมแล้วก็เพลีย เวลาที่เขานั่งแบบกรรมฐานหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็คือจะมีอาการเพลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบส่งข้อมูลให้ไปใหม่ แล้วก็คุยนะคะ คุยว่าถ้าไม่อยากฟอกไตนะคะ ก็คือจะต้องควบคุมในเรื่องของอาหาร คือลดการฉันให้น้อยลง ลดในเรื่องของโปรตีนของอ่าเนื้อสัตว์พวกพืชผักผลไม้ต่างๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่าของเสียมันขึ้นมาแล้วเหมือนที่พระอาจารย์เคยคุม แล้วก็ทำได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นมาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะกลับมาเหมือนเดิม ถ้าอาจารย์ยังฉันเยอะอยู่เนี่ยก็คือมันก็จะของเสียลดลงไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะดีขึ้นได้ยังไง เราก็บอกว่าก็คือฉันให้น้อย แล้วก็ทานเจลให้เยอะก็คือเหมือนกับทดแทนอาหารได้ เราก็มาคุยกันพอได้รับสินค้าแล้วเนี่ย ก็เอาผลตรวจมาให้ละมุนดูว่าทานไปหนึ่งเดือน แล้วค่าเลือดเป็นยังไงบ้าง ค่าของเสียเป็นยังไงบ้าง เราจะได้นะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ในเรื่องของการคุมอาหาร แล้วก็ดูผลเลือด แล้วก็จะได้ไม่ต้องแบบว่ามีความเสี่ยงที่เราจะต้องไปฟอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที่ลูกค้าเนี่ยหายไปสามปีช่วงโควิด แล้วก็กลับมาใหม่นะคะ
อืม
เพราะว่าเขารู้แล้วว่าการทานผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันได้ผล แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยแบบไม่ไม่เพลียไม่ไม่แบบว่าไม่บวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือลดของเสียได้
อืม
แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีการใช้ชีวิตประจำวันดีขึ้น ก็ต้องขอบคุณ UMI กับฮาร์ทค่ะ ในเคสนี้นะคะ แล้วก็ดีมากๆในเรื่องของการขนส่งตอนนี้ก็คืออ่าเพื่อนๆใครที่อยู่อเมริกาสามารถส่งได้ถึงห้าโซนเลยนะคะ ที่บริษัทส่งข้อมูลมาให้นะคะ แล้วก็ค่าจัดส่งก็ถูกกว่าบ้านเรานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ส่งไปรัฐไหนอะครับรัฐ
ค่ะขอขอบคุณเคสมาก
อ่า
ไหน
แคนาดาค่ะเซนต์จอร์จแคนาดาถ้าสิบสองกล่องก็จะอยู่ที่ประมาณพันเจ็ดค่ะหกกล่องก็จะอยู่ที่พันหกนิดๆอะค่ะถ้าสามกล่องก็อยู่ที่ประมาณพันห้านิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นโซนสามของอเมริกาค่ะที่ที่บริษัทเขาทำตารางไว้อะค่ะค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอ้โห เป็นอีกหนึ่งเคสนะคะ ที่ก็ปังปุริเย่นะคะ ส่งไปถึงอเมริกานั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ อ่ะ ปรบมือให้ด้วย <laughs> ที่สำคัญนี่คือยกแบบยกเป็น X เลยใช่ไหมคะ ถ้าจำไม่ผิด ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า นะคะ สุดยอดมากนะคะ ปังปุริเย่นะคะ สำหรับเคสนี้นะคะ ก็ขอให้หลวงพ่อนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น แล้วก็มีค่าเลือดนะคะ ที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆเลยนั่นเองนะคะ อันนี้ค่ะ ถึงจะบอกได้ว่าเวลาที่เราแบบว่าเราอยู่มานานนะคะ ใครนะคะที่แบบว่าอยู่นานเราจะได้แบบมีโมเมนต์นี้นะ คือแบบลูกค้าแบบหายไปแล้วแบบว่าโอ้ยอยู่ดีๆทักเรามา เพราะว่าเออพอเขาทักเรามาแล้วเรายังอยู่นะ เรายังอยู่เขาก็เลยเออกลับมาซื้อเรานะคะ เรื่องของการ broadcast นะคะ เรื่องของการตามลูกค้า อันนี้ก็ถือว่าสำคัญนะคะ ก็อย่างที่พี่โจพูดเลย
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.